สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะพาทุกคนนะคะ โฟลว์ไปแบบช้าๆตามลมหายใจเข้าออกค่ะ ยืนอยู่ด้านบนของเสื่อนะคะ สูดลมหายใจเข้าลึกหย่อนเข่าดึงสะโพกไปด้านหลังวาดแขนสองข้างหน้าใบหูเป็นเก้าอี้ค่ะ พับลำตัวลงหายใจออกยืดขาและหลัง วางฝ่ามือลงนะคะ ระหว่างเท้าของเรา ถอยขวาถอยซ้ายไปด้านหลังค่ะ ดึงยกสะโพกขึ้นเป็นดาวด็อก หายใจเข้าลึกออกยาว สไลด์ลำตัวมาด้านหน้าเป็นไม้กระดานขนานพื้นค่ะ จตุรังคะหรือเข่าอกค้างเลือก option นะคะ สไลด์ลำตัวยืดอกหายใจเข้าลึก ดึงและยกสะโพกขึ้นหายใจออกค่ะ ออกแรงกดน้ำหนักที่ฝ่าเท้าเตะขาขวายกขึ้นและหมุนวนสะโพกค่ะ ค่อยๆหมุนวนช้าๆตามลมหายใจเข้าและออกของเรานะคะ ออกแรงกดฝ่ามือกดฝ่าเท้าทางด้านซ้าย หมุนข้อต่อสะโพกด้านขวาของเราค่ะ ค่อยๆหมุนช้าๆ จากนั้นนะคะเราจะเตะขาค่ะ ทางด้านขวายกยืดขึ้น ตามองระหว่างฝ่ามือ ก้าวเท้าขวาขึ้นมาด้านบนค่ะ ยกลำตัวขึ้นวาดแขนสองข้างขึ้นมาหน้าใบหูเป็นไฮลังนะคะ ดันน้ำหนักไปที่ฝ่าเท้าทางด้านซ้าย ต้นขาทั้งสองข้างทำงาน พับแล้ววางฝ่ามือค่ะ ถอยขวากลับไปด้านหลัง ยกสะโพกขึ้นหายใจออก สไลด์ลำตัวด้านหน้าเป็นไม้กระดานขนาดพื้น จตุรังคะหรือเข่าอกคาง สูดลมหายใจเข้าลึกยืดอกค่ะ ดึงยกสะโพกกลับขึ้นมาด้านบน เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสลับข้างกันนะคะ เตะขาซ้ายยกยืดขึ้นค่ะ หมุนวนข้อต่อสะโพกเหมือนเดิมนะคะ ค่อยๆหมุนช้าๆไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ต้องรีบ พอลมหายใจเข้าลึกออกยาว สูดลมหายใจเข้า และหายใจออกค่ะ เดี๋ยวเราจะเตะขาทางด้านซ้ายนะคะ ยกยืดขึ้นไปด้านบนค่ะ ออกแรงกดฝ่าเท้าขวา ตามองระหว่างฝ่ามือ ก้าวเท้าซ้ายขึ้นมาด้านบน ยกลำตัวขึ้นสูดลมหายใจเข้าค่ะ แอคทีฟต้นขาทางด้านซ้ายนะ ดันน้ำหนักไปที่ฝ่าเท้าขวา พับลำตัวลงหายใจออก ถอยซ้ายกลับไปด้านหลังค่ะ เป็นไม้กระดาน หายใจออก จตุรังคะหรือเข่าอกคาง สูดลมหายใจเข้าลึกยืดอก ดึงและยกสะโพกกลับขึ้นมาด้านบนค่ะ หายใจออก รวบเท้าทั้งสองข้างชิดค่ะ ปิดปลายเท้าทางด้านซ้ายเป็น สี่สิบห้า องศา ก้าวเท้าขวาขึ้นมาด้านบนค่ะ ยกลำตัวขึ้นเป็นวีรพัทราสนะเอกะ หรือท่านักรบหนึ่ง ออกแรงดันน้ำหนักไปที่สันเท้าด้านนอกฝั่งนิ้วก้อยค่ะ ต้นขาทางด้านขวาทำงานเปิดส้นเท้า มือเท้าสะเอวนะคะ ตั้งศอกทั้งสองข้างด้านหน้าค่ะ ศอกซ้ายลอดใต้ศอกขวาเอามือล็อกกันไว้ สูดลมหายใจเข้าลึกค่ะ ดึงศอกยก หายใจออกเปิดอกนะคะ ดันน้ำหนักไปที่ฝ่าเท้าเหมือนเดิม ต้นขาทำงานกลับมาคลายท่าค่ะ คลายแขน เหยียดแขนสองข้างขึ้นหน้าไปหู โล้ลำตัวพุ่งไปด้านหน้าเลยค่ะ อกท้องทำมุมกับต้นขานะคะ ต้นขาทำงาน น้ำหนักไม่ลงเข่า วางฝ่ามือ ถอยขวากลับไปด้านหลังค่ะ เป็นดาวด็อก ค่อยๆสไลด์ลำตัวมาด้านหน้า ใช้กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวค่ะ จตุรังคะหรือเข่าอกข้าง เลือก option สูดลมหายใจเข้าลึกยืดอกค่ะ ดึงไหล่ให้ห่างหูไว้ ใช้หน้าท้องดึงสะโพกยกกลับขึ้นไปด้านบน รวบเท้าชิดเปลี่ยนสลับข้าง ปิดปลายเท้าขวาเป็น สี่สิบห้า องศาค่ะ ก้าวเท้าซ้ายขึ้นมาด้านบนระหว่างฝ่ามือ ยกลำตัวขึ้นเป็นนักรบหนึ่ง คว่ำสะโพกนะคะ ต้นขาทางด้านซ้ายทำงาน ลดมือลงมาเท้าสะเอวค่ะ เปิดส้นเท้าทางด้านขวา ปึ๊บ คว่ำสะโพกลง ตั้งศอกทั้งสองข้างไว้ด้านหน้าค่ะ รอบนี้เอาศอกขวาลอดใต้ศอกซ้าย ดึงศอกห่างอกหายใจเข้าลึกค่ะ ยืดเปิดอกไว้ ดันน้ำหนักไปที่ฝ่าเท้านะ ต้นขาทำงาน balance ตัวให้นิ่งค่ะ กลับมาคลายแขน แขนสองข้างหน้าไปหู หายใจออกลำตัวลงมาค่ะ วางฝ่ามือระหว่างเท้า ถอยเท้าซ้ายกลับไปด้านหลัง เป็น down dog สไลด์ลำตัวมาด้านหน้าค่ะ เป็นไม้กระดานลำตัวขนานพื้นนะคะ จตุรังคะหรือเข่าอกคาง สูดลมหายใจเข้าลึกค่ะ ยืดอกยกขึ้น เขม่าหน้าท้องดึงและยกสะโพกกลับขึ้นมาด้านบนค่ะ ตามองระหว่างฝ่ามือค่ะ ค่อยๆก้าวเท้าเดินขึ้นมานะคะ มือแตะข้อเท้าหรือหน้าแข้ง พับลำตัวลงช้าๆ หายใจออกค่ะ ยืด สูดลมหายใจเข้าลึก ยกลำตัวกลับขึ้นมาช้าๆ มือเท้าสะเอวค่ะ แยกขาออกห่างเท่าช่วงสะโพกนะคะ หมุนหัวไหล่ยืดอกค่ะ หย่อนเข่าดึงสะโพกด้านหลังมือแตะไว้ที่หน้าขานะคะ หายใจเข้าลึกหย่อนท้องยืดอกเชยคาง หายใจออกเขม่าหน้าท้องโค้งหลังนับหนึ่ง สูดลมหายใจเข้าลึกค่ะ หย่อนท้องยืดอกเชยคาง หายใจออกเขม่าหน้าท้องโค้งหลังนับสอง สูดลมหายใจเข้าลึกค่ะ หย่อนท้องยืดอกเชยคาง หายใจออกเขม่าหน้าท้องโค้งหลังกดคางชิดอกค่ะ นับสาม สูดลมหายใจเข้าลึกหย่อนท้องยืดอก หายใจออกเขม่าหน้าท้องโค้งหลังค่ะ นับสี่ สูดลมหายใจเข้าลึกหย่อนท้องยืดอก หายใจออกเขม่าหน้าท้องโค้งหลังค่ะ นับห้า ผ่อนกลับมาค่ะ เหยียดแขนสองข้างยืดขึ้นมาด้านบนหน้าไปหูนะคะ วาดมือไปด้านหลังฝ่ามือประสานกัน หมุนหัวไหล่บีบสะบักพับลำตัวลงค่ะ ยืด ดึงลำตัวกลับขึ้นมาช้าๆนะคะ ยกลำตัวขึ้นมา หายใจออกคลายท่าค่ะ เซตที่สองค่ะ หย่อนสะโพกลง หายใจเข้าลึกหย่อนท้องยืดอกเชยคาง หายใจออกขมวหน้าท้องโค้งหลัง สูดลมหายใจเข้าลึกค่ะ หย่อนท้องยืดอกเชยคาง หายใจออกขมวหน้าท้องโค้งหลังค่ะ ช้าๆนะคะ สูดลมหายใจเข้าลึกหย่อนท้องยืดอก หายใจออกขมวหน้าท้องโค้งหลังค่ะ กดคางลงช้าๆ สูดลมหายใจเข้าลึกค่ะ หย่อนท้องยืดอกเชยคาง หายใจออกขมวหน้าท้องโค้งหลังค่ะ ผ่อนกลับมาช้าๆนะคะ ค่อยๆยกยืดลำตัวขึ้น กลับมาด้านบนของอาสนะค่ะ ประนมมือกลางอกวาดแขนสองข้างขึ้นหน้าไปหูค่ะ พับลำตัวลงช้าๆ หายใจออกยืดขาและหลัง หายใจเข้าและออกค่ะ ยกลำตัวกลับขึ้นมาเป็นเก้าอี้ ม้วนก้นกบเขมวหน้าท้อง ประนมมือกลางอกค่ะ บิดลำตัวด้านซ้าย ใช้ศอกขวาขัด ฝ่ามือซ้ายออกแรงดันฝ่ามือขวานะคะ บิดที่แกนกลางลำตัวค่ะ ดึงลำตัวกลับขึ้นมาเป็นเก้าอี้ค่ะ สูดลมหายใจเข้าลึก ประนมมือกลางอกหายใจออกบิดไปด้านขวา ใช้ศอกซ้ายขัดนะคะ ออกแรงดันที่ฝ่ามือค่ะ กลับมาตรงกลางวาดแขนขึ้นเป็นเก้าอี้ พับลำตัวลงหายใจออกยืดขาและหลังค่ะ อ่อนเข่าไปด้านหลังค่ะ วาดแขนสองข้างขึ้นมาหน้าไปหูนะคะ แอคทีฟต้นขาไว้ ลดมือลงมาเท้าสะเอวเปิดส้นเท้าขวาค่ะ ออกแรงที่ต้นขาซ้ายนะคะ โล้ลำตัวไปด้านหน้าและเหยียดขาขวายืดไปด้านหลังค่ะ แอคทีฟต้นขาซ้าย balance ตัวนิ่งและเหยียดแขนสองข้างหน้าไปหูชี้พุ่งตรงไปด้านหน้าค่ะ งอเข่านะคะ ดึงเข่าขึ้นมาค่ะ มือเท้าสะเอว balance ตัวให้นิ่งและเหยียดขาขวาไปด้านหน้า สะโพกของเราไม่เอ็นไปด้านหลังนะ ยืดตัวให้ตรงค่ะ ยืดไปด้านหน้าครั้งที่สอง งอเข่ากลับมาและยืดครั้งที่สามครั้ง สาม สอง หนึ่ง งอเข่ากลับมาช้าๆ หย่อนเข่าซ้ายและเหยียดขาขวาไปด้านหลังค่ะ ลำตัวขนานพื้นอีกครั้งหนึ่ง balance ตัวนิ่ง เหยียดแขนสองข้างหน้าไปหูค่ะ ค้างท่าอยู่กับลมหายใจเข้าลึกออกยาว ผ่อนกลับมาค่ะ วางเท้าขวาคู่เท้าซ้าย มือเท้าสะเอวเหยียดแขนสองข้างขึ้นหน้าไปหูค่ะ เป็นเก้าอี้ พับลำตัวลงช้าๆ ยืดขาและหลัง เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสลับข้างกันนะคะ หย่อนเข่ากลับมาค่ะ แขนสองข้างหน้าไปหูนะ มือเท้าสะเอวค่ะ เปิดส้นเท้าทางด้านซ้าย ออกแรง active ต้นขาขวา โล้ลำตัวด้านหน้า เหยียดขาซ้ายด้านหลังค่ะ balance ตัวนิ่งแล้ว แขนสองข้างหน้าไปหูนะคะ active ต้นขาทางด้านขวาไว้ค่ะ ดึงนะคะ ขาทางด้านซ้ายกลับขึ้นมา มือเท้าสะเอวยกเข่าซ้ายขึ้นมาค่ะ balance ตัวให้นิ่งนะ พร้อมแล้วเหยียดขาซ้ายยืดไปด้านหน้าค่ะ ใช้แรงที่ต้นขาซ้าย งอเข่ากลับ ยืดไปด้านหน้าค่ะ ครั้งที่สอง งอเข่ากลับ และยืดไปด้านหน้าครั้งที่สาม ค้างสักครู่หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง งอเข่ากลับมาค่ะ โล้ลำตัวไปด้านหลังนะคะ หย่อนเข่าด้านขวานะ balance ตัวนิ่งแล้ว เหยียดแขนสองข้างแนบใบหูค่ะ อยู่กับลมหายใจเข้าลึกออกยาวช้าๆ สูดลมหายใจเข้า และหายใจออก งอเข่ากลับมาค่ะ วางเท้าซ้ายคู่เท้าขวา และกลับไปที่ท่าเก้าอี้ช้าๆ แขนสองข้างแนบใบหูค่ะ พับลำตัวลง หายใจออก ยืดขาและหลังค่อยๆโน้มและยืด วางฝ่ามือระหว่างเท้านะคะ จ้ำหรือก้าวขวาก้าวซ้ายไปด้านหลังค่ะ จตุรังคะหรือเข่าอกข้าง เลือก option นะคะ สไลด์ลำตัวยืด ดึงอกยกขึ้น ดึงสะโพกกลับขึ้นมาด้านบนเป็น down dog หายใจออกค่ะ สไลด์ลำตัวของเราไปด้านหน้านะคะ เป็นไม้กระดาน หายใจออกวางเข่าวางอกและวางคางลงค่ะ วางหลังเท้าสไลด์ลำตัวสูดลมหายใจเข้าลึก หมุนหัวไหล่ยืดอก พับขาทางด้านซ้ายค่ะ ดึงส้นเท้าเข้ามา จากนั้นบิดเปิดลำตัวไปทางด้านขวาค่ะ วางฝ่าเท้าและดันสะโพกยกยืดขึ้น ตามองที่ปลายมือซ้ายนะคะ กลับมาช้าๆค่ะ เข้าสู่ท่าไม้กระดาน ลำตัวขนานพื้นเลยค่ะ หายใจออกวางเข่า วางอกและวางคาง ส่วนลมหายใจเข้าลึกค่ะ หมุนหัวไหล่ยืดยกอก พับขาทางด้านขวาเข้ามา บิดเปิดลำตัวมาทางด้านซ้ายนะคะ ดันสะโพกยกขึ้น ตามองที่ปลายมือขวาค่ะ กลับมาตรงกลางช้าๆ เป็นไม้กระดานขนานพื้นนะคะ หายใจออกค่ะ วางเข่าอกและคางลงมาช้าๆ วางหลังเท้าสไลด์ลำตัวค่ะ หมุนหัวไหล่ยืดดึงอก เหยียดแขนให้ตึงเลยค่ะ ถอยสะโพกกลับไปด้านหลังนะคะ อยู่ในท่า Child Pose ค่ะ ผ่อนคลายร่างกายสบายๆ ไม่ active กล้ามเนื้อส่วนไหนนะคะ หายใจเข้าลึกออกยาวช้าๆ ดึงลำตัวขึ้นมาค่ะ เข้าสู่ท่า cat cow นะคะ ข้อมือข้อศอกหัวไหล่อยู่ในแนวเดียวกัน หายใจเข้าลึกหย่อนท้องยืดอก หายใจออกเขม่าหน้าท้องโค้งหลัง สูดลมหายใจเข้าลึก หย่อนท้องยืดอกเชยคาง หายใจออกเขม่าหน้าท้องโค้งหลัง สูดลมหายใจเข้าค่ะ หย่อนท้องยืดอกเชยคาง หายใจออกเขม่าหน้าท้องโค้งหลัง สูดลมหายใจเข้าลึก ผ่อนและคลาย เหยียดขาทางด้านซ้าย ยกมือขวา balance ตัวนิ่ง และพับขาซ้ายเข้ามาค่ะ วาดมือขวาด้านหลังจับที่ข้อเท้าหรือปลายเท้า พยายามยืดเตะขาขึ้นให้สูงนะคะ แต่เอาเท่าที่ได้นะ หายใจเข้าลึกออกยาวช้าๆ คลายค่ะ เหยียดขาเหยียดแขนกลับไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นให้เราค่อยๆวางฝ่ามือวางเข่าลงค่ะ เปลี่ยนสลับข้างนะคะ ขยับฝ่ามือนิดนึงเนาะ หายใจเข้าลึก หายใจออกเขม่าหน้าท้อง สูดลมหายใจเข้า หย่อนท้องยืดอก หายใจออกเขม่าหน้าท้องโค้งหลังสบายๆ ผ่อนกลับมาค่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนสลับข้าง เหยียดขาทางด้านขวานะคะ ยืดไปด้านหลังและเหยียดแขนซ้าย balance ตัวให้นิ่งๆนะคะ พับขาค่ะ ทางด้านขวาเข้ามา เอื้อมมือซ้ายวาดไปด้านหลัง หมุนหัวไหล่ยืดอกค่ะ ถีบเท้ายืดขึ้น เอาเท่าที่เราไหวนะคะ ยืดหยุ่นดีก็เตะสูงมาก ไปไม่ได้ก็เอาเท่าที่เราไหวพอค่ะ ผ่อนคลายวางเข่าและวางฝ่ามือลงนะคะ หายใจเข้าลึกหย่อนท้องยืดอก หายใจออกเขม่าหน้าท้องโค้งหลังค่ะ เป็นการคลายท่านะ สูดลมหายใจเข้าลึกค่ะ หย่อนท้องยืด หายใจออกเขม่าหน้าท้องโค้งหลังค่ะ ผ่อนคลายสบายๆนะคะ วางศอกซ้ายศอกขวาของเราลงค่ะ เหยียดขาทั้งสองข้างไปด้านหลังลำตัวขนานพื้น เราจะค้างท่านะคะ อยู่ในท่านี้สักครู่ค่ะ หายใจเข้าและออกสบายๆ วางเข่าทั้งสองข้างลงนะคะ วางส้นเท้า ดึงและยกลำตัวขึ้นมา ทิ้งสะโพกด้านใดด้านหนึ่งค่ะ เหยียดขาทั้งสองข้างชี้ตรงไปด้านหน้า เหยียดแขนสองข้างขึ้นหน้าไปหูเลยค่ะ พับลำตัวลงไป หายใจออก มือแตะข้อเท้าหน้าแข้งหรือปลายเท้า เลือกออปชันเลยนะคะ พับลำตัวลงช้าๆ ยืดขาและหลังนะคะ พยายามให้หลังตรงนะ สูดลมหายใจเข้าลึก หายใจออกพับลำตัวลงมาค่ะ เชยคางนะ เหมือนเราจะเอาคางแตะหน้าแข้งค่ะ ไม่กดคาง หลังจะได้ไม่โค้งค่ะ ผ่อนสบายๆค่ะ เดี๋ยวเราจะบิดลำตัวนะคะ ตั้งชันเข่าซ้าย วาดฝ่ามือซ้ายด้านหลังปลายนิ้วมือชี้ออกค่ะ มือขวาขัดไปที่เข่าซ้าย ยืดหยุ่นดีมือจับข้อเท้าจับไม่ได้ให้ตั้งชันศอกนะคะ บิดลำตัวเลยค่ะ ตามองผ่านไหล่ไปด้านหลัง กลับมาค่ะ เปลี่ยนสลับข้าง ตั้งชันเข่าขวา วาดมือขวาด้านหลังปลายนิ้วมือชี้ออก ศอกซ้ายขัดไปเลยค่ะ ยืดหยุ่นดีมือจับข้อเท้าเหมือนเดิม บิดที่แกนกลางลำตัวตามองผ่านไหล่ไปด้านหลังนะคะ คลายท่าค่ะ กลับมาตรงกลางช้าๆ แขนสองข้างหน้าไปหู พับลำตัวลงค่ะ หมุนหัวไหล่ โน้มพับลำตัวลงมา ยืดขาและหลังอีกครั้งหนึ่งค่ะ กลับมาที่ท่าสุขาอาสนะวางขาซ้ายด้านในขาขวาไว้ด้านนอกเลยค่ะ ขยับสะโพกนั่งตัวตรงหลังตรงนะคะ มือประสานกันวาดแขนขึ้นยืดอกเชยคาง กดคางลงค่ะ ยืดช่วงสะบักไหล่นะ หายใจเข้าลึกยืดอก หายใจออกกดคางลงค่ะ คลายแขนนะคะ เอามือขวาแตะที่ใบหูซ้าย วางมือซ้ายและเอนค่ะ ยืด กลับมาค่ะ เปลี่ยนสลับข้าง เอียงศีรษะนะคะ เหมือนเอาใบหูแตะที่ไหล่ค่ะ เป็นการยืดช่วงบ่าไหล่ของเราค่ะ มือจับล็อกที่ข้อมือและยืดลำตัวไปด้านข้าง กลับมาช้าๆ เปลี่ยนสลับข้างค่ะ จับล็อกข้อมือและเอนลำตัวไปด้านข้าง คลายท่านะคะ มือประสานวางที่ท้ายทอย กดคางลงโค้งหลังหนีบศอกค่ะ กางศอกออกยืดอกและเชยคาง หายใจออกกดคางลงหนีบศอกโค้งหลัง สูดลมหายใจเข้าลึกกางศอกออกยืดอกเชยคางค่ะ รอบสุดท้ายโค้งหลังกดคางและกางศอกลงค่ะ ผ่อนคลายสบายๆนะคะ หมุนหัวไหล่ด้านหลัง ผ่อนคลายคอบ่าไหล่ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ซีเควนซ์ในวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะฝึกตอนเช้าหรือตอนเย็นเราก็จะรู้สึกสบายตัวและสดชื่นค่ะ แล้วมาฝึกกับครูโบทุกวันอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ